สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ แชร์ความรู้ Network คลิปนี้ก็จะมา recap Python นะครับ ก็จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับภาษา Python ที่จำเป็นในการถอดรหัสนะครับ โอเคครับ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเปิด Python Shell ขึ้นมานะครับผม ไปที่ Command Line นะครับผม ซี เอ็ม ดี ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Command Line แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Python เพื่อเข้าไปที่ Python Shell นะครับ ตรง Python Shell เนี่ยข้อดีของมันก็มันสามารถรันโค้ดเราได้ว่าโค้ดนั้นๆของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า โอเคครับ โอเคครับ ตรงที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ จะเป็นโค้ดที่ผมคิดว่าอ่ะเราลองมาทำกันดูแล้วก็ลองมาทบทวนกันดูว่า Python เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับนี่ครับ ก็มาดูที่โค้ดแรกกันเลยนะครับผม โค้ดแรกจะเป็นโค้ดการสอนเว้นวรรคเฉยๆนะครับ ถ้าใครมืออ่าใหม่ก็ลองเล่นๆดูนะครับผม ถ้าเราพิมพ์ hello โดยที่ไม่มีการเว้นวรรคเหมือนที่ผมพิมพ์ใน Python Shell นะครับ อย่างนี้นะ มันก็จะติดกันเลย แต่ถ้าเราพิมพ์แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้ง เหมือนการกด Space Bar แค่หนึ่งครั้งครับ อย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ เครื่องหมายบวกไม่มีอะไร อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการเว้นวรรค ก็หมายถึงว่าการ Space Bar แค่หนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้โค้ดที่สองทำไมมัน error โค้ดที่สองเนี่ยก็เพราะว่าตัวอักขระหรือตัวหนังสือเนี่ยครับ มันจะรวมกับตัวเลขเนี่ยไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่อักขระกับอักขระ ทีนี้เราลองมาดูตัวที่สามนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตัวที่สาม กรอบนี้น่าสนใจนะครับ กรอบนี้จะเป็นการคูณ อย่างเช่นเราขี้เกียจเขียน hello อย่างเงี้ย สมมุติถ้าผมบอกให้เพื่อนๆเขียนคำว่า hello สามครั้ง อย่างเงี้ย hello สามครั้ง ขออภัยนะครับ มันจะเขียนได้อย่างเงี้ยครับ ถ้า hello สามครั้ง เนี่ยครับ คือมันจะ อ่า มันจะพิมพ์แบบนาน ทีนี้โปรแกรมเมอร์เขาก็ต้องใช้อย่างนี้แหละครับ hello คูณกับเลขสาม แปลว่า hello สามครั้ง อ่า ตรงนี้ก็ควรจำนะครับผม โอเค ตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับผม ถ้าผมประกาศคำว่า spam เนี่ยขึ้นมา แล้วให้มันเท่ากับตัวอักขระอะไรก็ได้ อ่ะ โมโม่ก็ได้นะ แล้วกด enter หนึ่งทีครับ แสดงว่า spam เนี่ยมันก็จะมีความหมายเป็นอักขระตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอา spam มาคูณกับสามล่ะ อ่ะ ตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้ตัวนี้สามครั้ง เห็นไหมครับ ตัวนี้สามครั้ง หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็สามนะครับผม สามครั้ง อันนี้ก็เป็นความหมายของ อ่า ตัวหน้านี้นะครับผม ทีนี้มาดูต่อไปเลย โอเคครับ ตัวต่อไปที่จำเป็นที่เราต้องเรียนรู้สำหรับการถอดรหัสและการเข้ารหัสนะครับ ก็คือตัว index อ่า ตรงนี้เพื่อนๆก็ถ้าใคร มือใหม่ก็ลองจำตัวนี้นะครับ การ index ก็คือการเรียงลำดับของตัวอักขระนะครับ สมมุติถ้าผมประกาศ string มา ถ้าผมปริ้นมานะครับ ปริ้นคำว่า hello ตรงนี้นะครับ ตามตามตรงนี้เลย string ประกาศ string มา นี่ครับ ก็จะได้ hello ทีนี้การนับ index เนี่ยครับ มันจะนับตัวแรกนะเป็นตัวที่ ศูนย์ แล้วตัวที่สองเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นตัวที่ หนึ่ง ตามตามรูปตัวนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูซิว่าคำสั่งนี้คืออะไร ลองพิมพ์ตามดูก็ได้นะครับผม spam เนี่ยเท่ากับ hello นะ สมมุติถ้าผมประกาศกด enter เลยครับ ตอนนี้ผมประกาศให้ spam เนี่ยมาเท่ากับมีค่า hello เป็นอักขระ ถ้าผมทำนี้ครับ spam แล้วก็ตัวนี้ ศูนย์ แปลว่าประกาศ spam index ที่ ศูนย์ นะ มันคืออะไร เราอยากรู้ว่า spam index ที่ ศูนย์ คืออะไร index ที่ ศูนย์ เรามาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ spam เราเป็น hello index ที่ ศูนย์ เราเป็นตัว h นะครับ enter ดูครับ นี่ครับ ก็จะได้ตัว h มา ถ้า spam เป็นตัวที่ สาม ล่ะ อ่ะ เป็นตัวที่ สี่ แล้วกัน เป็นตัวที่ สี่ ก็จะได้ตัว o อย่างนี้เลยครับผม โอเค ทีนี้อ่าตัวนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับผม ตัวกรอบสี่เหลี่ยม อ่าตัวที่สอง ซอมบี้ ตัวนี้ครับ เป็นอะไร เป็น index ตัวที่ สอง ก็ลองนับดู ศูนย์ หนึ่ง สอง แสดงว่ามันคือตัว P นั่นเอง อ่ะก้อนนี้ก็คือตัว P นะครับผม อ่ะโซเพียหรือเปล่าเนี่ย อ่ะก็คือตัว P แสดงว่าไข่เนี่ยเราก็เท่ากับตัว P นั่นเอง ทีนี้ดูต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมจะเสริมก็คือ ถ้ามันเป็นติดลบล่ะ มันจะเริ่มตรงไหน สังเกตดูนะครับ ถ้ามันเป็นติดลบเนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆก็ควรจำนะครับ ถ้า hello แล้วก็มี index ติดลบหนึ่ง ติดลบหนึ่งเนี่ย มันจะไล่มาด้านหลัง ทีนี้การไล่ด้านหลังเนี่ย มันจะไม่มีเริ่มจากติดลบศูนย์มันไม่มีใช่ไหมล่ะ เราก็จำเลยครับว่ามันต้องมีติดลบหนึ่ง ต่อไปก็คือติดลบสอง ติดลบสาม ติดลบสี่ ติดลบห้า เนี่ยครับตามเลย ถ้า hello ติดลบหนึ่งก็จะได้ตัว O ถ้าติดลบสี่ล่ะ ก็จะได้ตัว E อันนี้ครับ ถ้า hello ศูนย์เฉยๆก็จะได้ตัวหน้าครับ ตัวนี้เลย เห็นไหมครับ เหมือนตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้ไม่งงนะครับผม ทีนี้ดูต่อไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กด pause ไว้นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็คือเป็นตัว sizing นะครับผม ตัว sizing ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะเป็นการหั่นหรือการสับแบ่งออกเป็นสัดส่วนนะครับผม ตัวนี้มันจะเชื่อมโยงกับ index เมื่อสักครู่นะครับ ลองมาดูตัวแรกเลยนะครับผม ก็คือ howdy แล้วถ้าผมแบ่งเป็นสามไอ้ศูนย์ถึงสามนะครับผม ตรงนี้นะครับถ้าดูตรง Python Shell ของผมก็ได้นะครับ ตัวนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าการแบ่งนั่นเองนะครับ เริ่มที่ index ที่ ศูนย์ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับผม ที่เราเรียนรู้ที่ index ศูนย์ แล้วก็ไล่มาดูครับ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ตัวที่ สาม เราจะไม่เอานะครับ เราจะเอาแค่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยครับ ลอง enter ดู แสดงว่าตัวที่สามที่เรานับได้เนี่ย เราจะไม่เอานะ ตัวตัวสุดท้ายของมันเนี่ย อันนี้มันจะสับสนนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูอีกทีนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ความจำพอสมควร ผมจะเอาหกถึงสิบสอง อันนี้คืออะไร ลองมาไล่ดูครับ ทำไมมันถึงออกเป็น world อย่างนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้นะครับ หก ก็เริ่มที่ world นะครับ เริ่มที่ W ตัวนี้ครับ W แล้วก็หกแล้วครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง มันไม่มีแล้วนะ ก็แสดงว่าเราเอาทั้งหมดเลย นี่ครับ ก็จะได้อย่างนี้ ทีนี้ลองมาดูติดลบบ้าง ติดลบมันจะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้มันเป็นติดลบหนึ่งนะ โอเคครับ การติดลบหนึ่งอ่ะ อย่าลืมนะครับผม การติดลบเราต้องไล่มาจากตัวเลขด้านหลังนะครับ ด้านหลังคือลบหนึ่งนะครับ อย่าลืมลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก อ่า แสดงว่าเราได้ W เนี่ยครับผม ลบหกแล้วนะ ทีนี้ถึงอะไร ลบหก อย่าลืมถึง ถึงก็คือลบหกตัวนี้ครับ ไล่กลับมา ลบห้า ลบสี่ ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง แต่เราไม่เอาตัวนี้ เราไม่เอาตัวที่มันนับได้ เราก็จะได้แค่ world แค่ตัว D ตรงนี้ไม่งงนะครับผม ก็ลองไปศึกษาดูอีกทีนะ ทีนี้มันก็คือการ sizing ผสมกับ index จำได้ไหมครับผม ถ้าเราทำเป็นหกแล้วก็เป็นสิบสองตัวนี้มันจะได้อะไร มันจะได้ world ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ไป index สองล่ะ ก็แสดงว่าเอา world ตัวนี้มาใส่ index ที่สองอีกที ลองนับดูนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เป็นตัว R นี่ครับ โอเค ทีนี้ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ถ้ามันเยอะเกินไปล่ะ มันจะประกาศยังไง เช่น ศูนย์ ถึง เก้าเก้า เลยก็คือมันยาวไปเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะประกาศได้อะไร ลองดูนะครับ ก็จะประกาศด้วย hello เพราะว่ามันเริ่มนับจาก ศูนย์ ไปเรื่อยๆ มันเอาทั้งหมด ก็แสดงว่าเอาคำนี้ทั้งหมดเลย ทีนี้ตัวต่อไปลอง สอง ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ แอล แอล โอ ทำไมได้ แอล โอ ศูนย์ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับผมเริ่มจากตัวนี้จนไปเรื่อยๆเลย เก้าเก้า โอเคครับ ทีนี้ดูตัวต่อไปอีกที ตรงนี้ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ยาวๆก็สามารถกดขึ้นได้นะครับผม กดตัวอักษรขึ้นนะครับ โอเค ขึ้นไปแล้วก็พิมพ์เลยครับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดู อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ก็คือมันไม่มี มันไม่มีอยู่จริง มันไม่มีอยู่ใน index นี้ มันเริ่มจากนู้น มันเริ่มจากนี้เลย ก็คือว่างเปล่า ไม่มีอะไรครับ ต่อไปนะครับผม ใกล้จบแล้ว howdy นี่ครับ แล้วก็ลองดู อันนี้คือมันจะแบบสั้นเหมือนโปรแกรมเมอร์เขาอยากพิมพ์ให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ถ้าเข้าใจง่ายก็คือมันไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเป็นศูนย์นั่นเอง ก็คือเริ่มจากตัวแรก ไม่ว่าอะไรก็เริ่มจากตัวแรก ตัวแรกถึงอะไร ตัวแรกถึงสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง นับตัวนี้ดีกว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง ส่วนสามมันคือตัว D แต่เราอย่าลืมนะ เราไม่เอา เราเอาตัวแค่ ศูนย์ หนึ่ง สอง เอาแค่ตัวนี้ก็พอถึงสอง เป็น how ตัวนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับผม ทีนี้ดูต่อไปนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าใครไม่ยังไม่เข้าใจนะ ตัวนี้ howdy เนี่ยสองคืออะไร ศูนย์ หนึ่ง สอง เริ่มที่ W จนไปถึงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ก็น่าจะเอาทั้งหมดเลยก็คือ W ถึง Y เนี่ยครับ ก็ได้ก้อนนี้ขึ้นมา ทีนี้ให้มันเป็นตัวภาษาดูบ้าง ถ้า my name เนี่ยเท่ากับ Sophia the cat อ่า the fat cat นะครับ ก็ถ้า my my name เนี่ยมาเท่ากับตัวนี้ เท่ากับอักขระตัวนี้ ถ้าเราประกาศให้ my name เนี่ยลบเจ็ดจนถึงเรื่อยๆ คืออะไร อ่าลองมาทบทวนนะครับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ดก็จะได้ตัว f จนถึงเรื่อยๆลบ f จนถึงเรื่อยๆ ก็คือ f จนถึงตัว t เลย ก็จะได้แค่ fat cat นะครับ ทีนี้ดูต่อไปถ้าเอา my name ก็คือคำนี้มาตรงนี้ล่ะ ด้านหน้าที่ผมบอกมันคืออะไร มันคือเลขศูนย์ ศูนย์คือเริ่มตัว z ได้เลยตัวเนี้ยจนถึง สิบ สิบ ก็ลองนับดูครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ แต่ไม่เอาตัวนี้ แต่ไม่เอาอาช่องว่างตัวนี้ก็จะได้แค่ถึงตัว e ตัวนี้นะครับ ไม่งงนะครับผม ตัวนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ ส่วนคำสั่ง input เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะสอนเรื่อง reverse cipher นะครับ ตัวนี้ว่ามันจะออกเป็นอักขระตัวไหน อ่า ถ้าใครอยากลองก็ลองก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสอนกระบวนการทำงานของโค้ดโค้ดนี้กันเลยครับว่า reverse cipher เนี่ยเป็นยังไง โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ